ตลาดนัดวันพุธปากน้ำ วันนี้ มีผู้คนมากมาย ตอนนี้เข้าโซนอาหาร โซนอาหารนี่สำคัญนะครับ เพราะว่า อาหาร ราคาถูก มี20 บาทก็ซื้อปลาเค็ม ก็เป็นโซนอาหาร ยายก็นับตังค์อย่างเดียวยาย ขายไม่หมดจะทำยังไงเนี่ย
ใส่น้ำแข็ง
อ๋อใส่ไว้เช้าเอาไว้พรุ่งนี้ขายจ้า
ก็เอามาเพิ่ม
ผมเห็นผมไม่เข้าใจผมเป็นทุกข์กลัวขายไม่หมด ใส่น้ำแข็งก็เก็บได้หลายวันนะยาย
ไม่ไรวะตอนเช้า
อ๋อ
ก็ไปเอามาใหม่
อ๋อหมุนเวียน
แยก
จ้า โอ้ยยายสมองไม่ตายยายยังคุยดี
ใส่ตู้
จ้า
น้ำแข็ง
จ้า แมงดาขายตัวไหร่ยาย ตัวละ200เหรอที่ร้านอาหารมันทำขาย300เนี่ย ร้านอาหาร350ครัวลูกสาวอะร้านครัวลูกสาว นี่ก็มาโซนอาหารต้องไปที่โซนอาหารจริงๆแต่ผมก็จะต้อง หลีกเลี่ยงถนนที่เปียกแฉะ โซนอาหารเป็นโซนอาหาร มีกุ้ง200วันนี้150ก็มีอาหาร หนักไปทางป่านะ คือ คนที่นี่ มีปลาเยอะแต่ ก็ปลาน้ำจืดจากเขื่อนปราณบุรี มองไม่เห็น วันนี้ปลาทะเล จากทะเล หอยนางรม นางรม ลมเล้าเอาเรือนร่างพี่ ขายศักดิ์ศรีขายความ น่าจะขายดีประเภทพวกเนื้อสัตว์ ส่วน ไก่บ้าน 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 ตอนนี้ก็มืดแล้วประมาณ เกือบจะ 19 นาฬิกาครับ เริ่มเก็บแล้ว เริ่มเก็บแล้วมะนาว ไอศครีมโซนของกิน คงจะขอจบแค่นี้นะครับโซนของกินก็คงจะมีแค่นี้ เอาพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับจาก คลองใหญ่ออนทัวร์ คลองใหญ่ออนทัวร์วันนี้ก็คงจะเสนอปากน้าปราณที่เป็น ไฮไลท์ของจังหวัดประจวบ จังหวัดประจวบการเป็นอยู่การกินอยู่กินที่ดีที่สุดคือที่ ปากน้าปราณแห่งนี้ครับ